ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ภูตทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาต พยาบาท และเบียดเบียน